สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทองเช้าวันนี้แท่ง day นั้นจบเป็นเขียวนะคะเทรดเดอร์เป็นเขียวแบบนี้ต้องบอกว่ากราฟทองนั้นมีแรงฝั่งขาขึ้นชัดเจนค่ะ ในส่วนของ Time Frame Week นะคะเทรนขึ้นแข็งแรงมากเลยค่ะ ในส่วนของ Time Frame Day วันนี้จบเขียวต่อเนื่องนะคะ มองว่ากราฟทองวันนี้มีโอกาสที่จะจบเขียวอีกเช่นกัน ดังนั้นจุดที่เราจะต้องหาคือจุดเข้า buy ค่ะ ในส่วนของ Time Frame เอช สี่ เช้าวันนี้มีการย่อกลับมาทดสอบแนวรับในส่วนของ Time Frame เล็กนะคะ เอช หนึ่ง ค่ะมีการกลับมานะคะ เอช หนึ่ง กลับมาเช่นกันเพราะแพมมองว่ากราฟวันนี้นะ ถ้าไม่ได้ต่ำกว่าจุดนี้คือ day ก็ต้องเขียวนะคะไม่ได้ต่ำกว่าจุดนี้นะ เพราะว่าอาจจะมีการพักตัวมาใน เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม สิบห้า แล้วสุดท้ายนะคะ ลงไม่ได้ก็ต้องดันราคาขึ้นนะ เดี๋ยวรอดูว่ากราฟจะแสดงว่าจะขึ้นเมื่อไหร่นะคะ ก็รอลุ้นให้ แปดโมงจบเป็นแดงแล้วแท่งต่อไปสวนขึ้นได้เลย อันนี้ก็น่าจะดีนะ ไปดูในส่วนของ time frame เล็กค่ะ time frame เอ็ม สิบห้า นะคะ กลับมาทดสอบแนวรับค่ะนะคะอ่ามีการดันราคาขึ้นไป เอ็ม สิบห้า ตรงจุดนี้นะโค้ชแพมมองว่า pattern วันนี้นะอ่าเมื่อเรารู้ทั้งเทคนิคแล้วก็โค้ชแพมนะคะต้องบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโค้ชแพมมีการปรับกลยุทธ์การเทรดใหม่นะคะมีการทั้งเอาแท่งเทคนิคแล้วก็ pattern เข้ามาทำให้โค้ชแพมสามารถนะทำเงินในตลาดได้มากและรวมทั้งมีความแม่นยำสูงด้วยนะเทรดเดอร์ที่สำคัญถือได้เยอะด้วยจริงๆนะคะเออในส่วนของ pattern วันนี้โค้ชแพมมองว่ากราฟค่ะอาจจะมีการพักตัวหนึ่ง สอง สามนะคะแล้วอาจจะดันราคาขึ้นนะอันนี้ให้เข้ามาเช็คที่ time frame เล็กนะคะไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม สิบห้า แบบนี้ก็ได้สำหรับใครอยากเรียนเทคนิคนะคะตรงนี้นะ เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม สิบห้า ตรงจุดนี้นะโค้ชแพมจะมีสอนวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง พฤษภานี้นะคะที่จังหวัดขอนแก่นเป็นสอนสดเจอตัวที่จังหวัดขอนแก่นนะคะเทรดเดอร์ท่านไหนอยากมีความรู้ในเรื่องของกราฟของแท่งเทียนแล้วก็รวมทั้ง pattern เข้ามานะทำให้มีความแม่นยำสูงมากจะทำให้ท่านรู้เรื่องกราฟรู้จุดเข้ารู้จุดถือรู้จุดที่จะวางไม้วางหลอตนั่นเอง ใครสนใจสามารถลงทะเบียนเรียนได้เรียนเจอตัวนะคะอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน ใครใช้โบรกเกอร์เอ็กเน็ตต่อ ไอ พี Code ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะนะขออนุญาตรับเป็นอีก สิบ ท่านสุดท้ายนะคะเพราะว่าตอนนี้ที่นั่งใกล้จะเต็มแล้วนะสำหรับใครที่นะอยากมาเรียนเจอตัวก็พบกันวันที่สิบเอ็ด สิบสอง พฤษภานะคะแล้วก็สำหรับลูกศิษย์เก่านะพิเศษสุดสำหรับลูกศิษย์เก่าสามารถซื้อบัตรที่นั่งนั่งฟังเพื่อนั่งเรียนทบทวนได้ในราคา หมื่นเก้าพัน นะคะ หมื่นเก้าพัน ได้นั่งเรียนสดเจอตัว สอง วันไม่ได้แต่ว่าไม่ได้กรุ๊ปไลน์ไม่ได้ห้องเรียน Facebook ปิดนะส่วนใครที่จะนะคะเรียนลงทะเบียนคือได้ทั้งกรุ๊ปไลน์แนะนำการเทรดหนึ่งปีแล้วก็ได้ห้องเรียน Facebook ปิดสามารถเรียนซ้ำได้ที่สำคัญค่ะใครเรียนสดเจอตัวนะคะได้แถม Zoom ฟรีอีกสิบวันนะคะใครสนใจก็สามารถทักกับทีมงานได้ด่วนๆเลยนะอ่ะโอเค นะคะที่ที่ไลน์นี้นะของโค้ชฐนโรจน์ก็ได้ค่ะนะคะณโรจน์นะคะ สองห้าอันนี้ตัว J นะ หกเจ็ดนะคะโค้ชฐนโรจน์นะคะ อ่า อ่าใครนะคะอยากเรียนก็ทักไลน์นี้ได้เลยนะโอเคในส่วนของ pattern ต่อของเราต่อก็แพมมองว่าวันนี้คือกราฟนะคะเวลากราฟจะเป็นจริงขึ้นก็จะแบบโยกมันจะมีโยกต่ำก่อนนะคะแล้วก็สุดท้ายก็ take high แบบนี้นะดังนั้นคุณสังเกตนะคะให้ดูว่ากราฟเนี่ยจะมีการกลับตัวเมื่อไหร่นะคะเพราะว่าถ้าเทรดของการขึ้นก็จะมีรูปแบบหลายรูปแบบมากบางทีก็เนี่ยค่ะนะคะอย่างเมื่อวันเอ่ออย่างวันสัปดาห์ที่แล้วก็คือท่าเทรดนี้แล้วเมื่อวานย่อเล็กน้อยก็คือ take high เนี่ยที่เมื่อวานก็แพมได้เลือกเทรดหน้า buy เพราะว่านี่เลยมันมี pattern และมีอีกหลายๆ pattern ด้วยนะอยู่ในคัมภีร์รูปแบบแท่งเทียนเงินล้านเล่มสีม่วงนะคะใครยังไม่มีต้องมีนะถ้าคุณอยากเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จสูงนะย้ำประสบความสำเร็จสูงนะทำเงินได้มากคุณต้องรู้ทั้งเทคนิครูปแบบ pattern จุดเข้านะคะมันจะทำให้คุณสามารถหาเงินได้มากและที่สำคัญมั่นใจกล้าวางไม้วางหลอดนะโอเคนะคะใครสนใจก็นะทักตามนี้ได้เลยอ่ะในส่วนของกราฟเรามานะคะนี่ไง เอ็ม สิบห้า เขาแพมมองว่าเนี่ยถ้าสมมติว่ายังเป็น pattern นี้นะคุณจับนี้นะคะแล้วเข้ามาเช็ค เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า ก็กำลังพยายามจะขึ้นอยู่แต่ก็แบบมีแรงย่ออยู่แสดงว่าก็ลุ้นเขาแพมเช็คว่าเอ้ยเดี๋ยวกราฟเนี่ยเช็คกราฟก่อนว่ากราฟจะออกอะไรในแท่ง เอช หนึ่ง แล้วเดี๋ยวเข้ามาดูใน time frame เล็ก เอ็ม สามสิบ เอ็ม สิบห้า อะไรเงี้ยซึ่งก็แพมจะเป็นคนละเอียดในเรื่องของกราฟนะก็คือดูทุกอย่างอะดูทั้งแท่งเทียนดู pattern ดูรูปแบบอ่ะโอเคนี่ส่งขึ้นคุณจะเห็นได้ว่าเฮ้ยทำไมเขากล้าวางไม้วางหลอดอ๋อก็แพมเช็คทุกอย่างแล้วเช็คทุกอย่างเช็คกราฟเช็ค pattern เช็คแท่งเทียนแล้วรู้ด้วยว่าถ้ากราฟย่อประมาณไหนจะจบ day เขียวซึ่งตรงนี้ก็จะมีสอนในคอร์สเรียนย่อประมาณไหนจะขึ้นจะจบ day เขียวจะจบ day แดงเขาจะย่อยังไงจุดเข้าจะอยู่ประมาณไหนบริหารทุนต้องทำยังไงเนี่ยเทรดเดอร์ต้องรู้นะคะดังนั้นแนะนำเลยใครอยากมีความรู้เรื่องการเทรดนะคะอ่าสำหรับเรียนสดเจอตัวโค้ชแพมปีนี้จะสอนอีกอ่าพฤษภานี้เป็นครั้งที่สองนะก็เดี๋ยวอาจจะปลายปีสักครั้งหรือสองครั้งนะคะก็ปีนี้ก็สอนสดเจอตัวมีมีเท่านี้นะคะสำหรับพี่น้องท่านไหนนะคะอ่าบางท่านอาจจะทักมาหลังไมค์อยากเรียนกับโค้ชแพมก็สามารถลงทะเบียนเรียนเจอตัวแบบกรุ๊ปนะคะกรุ๊ปนะคะโค้ชแพมไม่ได้สอนเจอตัวบ่อยนะคะบางท่านอาจจะแบบเออขอเจอโค้ชแพมหน่อยอะไรเงี้ยอ่ะโค้ชแพมอาจจะไม่สะดวกนะคะเพราะไม่สะดวกเพราะว่าหนึ่งโค้ชแพมกดออเดอร์อยู่สองโค้ชแพมต้องนะคะดูแลลูกศิษย์หรือว่า วี ไอ พี ในคลาสเรียนนะคะก็มีการอ่าบอก buy บอก sell นะคะบอกจุดเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะในกลุ่มไลน์นะถึงเวลานี้จะ buy แล้วนะแท่งเทียนนี้นะรอ buy นะรอจุดนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณจะได้รับคำแนะนำการเทรดแบบนั้นเลยหนึ่งปีดังนั้นสำหรับใครที่บอกว่าอยากอยากเจอโค้ชแพมอยากคุยกับโค้ชแพมก็นะคะถ้าถ้าเจอตามสถานที่ต่างๆได้ค่ะแต่แบบเออถ้านัดเจอพิเศษอะไรอย่างเงี้ยโค้ชแพมอาจจะไม่ได้สะดวกนะคะเพราะว่าโค้ชแพมเป็นเทรดเดอร์เนาะการเป็นเทรดเดอร์คือคือต้องมีเวลาดูกราฟมีเวลาเฝ้ากราฟหมายถึงว่าและที่สำคัญคือโค้ชแพมต้องดูกราฟให้ลูกศิษย์นะคะต้องคอยดูว่ากราฟจะขึ้นตอนไหนยังไงก็คือต้องคอยดูกราฟให้กับลูกศิษย์ตลอดเลยซึ่งดังนั้นโค้ชแพมก็อ่านะคะอ่าต้องดูแลลูกศิษย์ว่างั้นมีอะไรต้องนะคะจัดการหรือต้องทำนะคะในเนื้องานและหน้าที่ของตัวเองโค้ชแพมอาจจะไม่ได้มีเวลาไปปาร์ตี้สังสรรค์หรือว่ารวมทั้งอาจจะไม่มีเวลาแบบเออไปพบคุยกับใครๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าส่วนใหญ่โค้ชแพมก็จะชอบอยู่ใน moment ของตัวเองในโหมดของตัวเองเช่นแบบอาจจะชอบอยู่กับดอกไม้อยู่กับกุหลาบอยู่กับผลไม้อยู่กับที่สวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นคือโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex เนาะโอเคนะคะสำหรับนะวันนี้แผนการเทรดเหมือนเดิมนะโค้ชแพมมองว่าเดี๋ยวเนี่ยแหละรอรอรอนิดนึงยังไงก็ได้นะคะยังไงก็ต้องขึ้นแหละวันนี้นะคะอ่ะลุ้นถ้าไม่หลุดตรงจุดนี้ยังไงก็ต้องขึ้น day ก็ต้องเขียวเนาะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปค่ะสวัสดีค่ะ